อะไรอ่ะ ขอเอวนักร้อง แม่ เวทีทางไหนคะ นี่ถ้าเวทีใหญ่กว่านี้นะ ตีลังกาแล้ว ตอนนี้ยุคนี้นะ นักร้องหญิงหัดตีลังกากันเยอะมากเลย ก็พูดในใจว่าเราคงไม่ต้องถึงขั้นนั้นมั้ง แต่ว่าเอาดีๆนะ หน้าถนนนี่ยังว่าง จริงๆออกมายังก็ไม่ได้ แต่แม่ขาขอขอสวยนิดนึงเนาะสวยนิดนึงเนาะ